สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องตัดหญ้า กานโต้นะคะ สั่งซื้อมาจากแอป Shopee นะคะ ตอนแรกว่าจะแกะกล่องรีวิวเฉยๆ แต่ว่าลองใช้งานแล้ว โอ้โห ประทับใจมาก ตัดหญ้ามันมาก ก็เลยตัดสินใจว่ามา ทำคลิป ประกอบเครื่องแล้วก็ใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เริ่มจากแกะกล่องเลย ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ ครบ พร้อมใช้งานได้เลย อันนี้จะเป็นกระปุกน้ำมัน ตวงวัดระดับ 25:1 อันนี้เป็น แกนบังหญ้ากระเด็น มีคู่มือแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครบเลยนะคะ ตัวเครื่องกับ คันเร่งค่ะ จะมาด้วยกัน มาพร้อมกันเลย นี่ค่ะ ไอเราก็ไม่เคยใช้เครื่องตัดหญ้ามาก่อนนะคะ เพิ่งสั่งมาครั้งแรก ออกตัวก่อนนะคะ อันนี้เป็นสายสะพาย ตัวนี้จะเป็นก้านกำลังแกะออกมานะคะ ก้านก็มีน้ำหนักที่เบานะคะ แต่ว่าแข็งแรงดี อันนี้จะเป็นใบมีดนะคะ แต่ต้องรับด้วยนะคะ ใบมีดที่แถมมาไม่คมนะคะ คู่มือมีมาให้นะคะ เริ่มประกอบกันเลย สวมเข้าไปนะคะ จะมีล็อกของเขาอยู่แล้วก็ใส่น็อตที่มา กับตัวเครื่องอะค่ะ 4 ตัว แล้วก็เอาไขควงนะคะ มาไข ให้แน่นนะคะ ไขให้แน่นทั้ง4ด้านเลยนะคะ อุปกรณ์พวกนี้มาพร้อมกับเครื่องทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยวแขวนเวลาเราตัดหญ้านะคะ เกี่ยวกับสายสะพาย จะมีน็อตมาให้แยกประกอบได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ประกอบเองเลยนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ตัวนี้ก็จะมาประกอบแฮนด์คันเร่งนะคะ ด้านขวามันจะมากับตัวเครื่องอยู่แล้วพร้อมสายนะคะ มีญาติแนะนำว่าอย่าให้สายตึงเกินไป เพราะว่าคันเร่งมันจะค้างนะคะ ตรงสายสีดำ เวลาเราเก็บสายก็ไม่ต้องทำให้สายตึงมากนะคะ อันนี้เขาบอกว่าจากประสบการณ์ที่เขาใช้งานมาก่อนนะคะ แกนด้านซ้ายใส่เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็ไขควงที่แถมมาค่ะ ตัวประแจที่แถมมาก็ไขให้แน่น ถึงวิธีประกอบใบมีดนะคะ ใช้ประแจที่ให้มาเสียบเข้าไปตรงล็อกด้านล่างนะคะ มันจะมีช่องอยู่ เพื่อเป็นตัวล็อกนะคะ ไม่งั้นมันจะหมุนตามแกนเราจะล็อกไม่ได้นะคะ อันนี้มันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ เป็นการล็อก ไม่ยากเลยนะคะ ใช้งานง่ายมาก สตาร์ทง่ายมากๆ เครื่องราคา1,000 กว่าบาท ตัดหญ้าได้สนุกมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ร้านค้าที่สั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ